เวลาทันเศรษฐกิจกับสุภวรรณโตค่ะชวนคุณผู้ชมเกาะติดนโยบายของรัฐบาลกันนะคะท่ามกลางรัฐบาลกำลังเดินหน้าเร่งผลักดันกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่หลายสำนักออกมาหั่นประมาณการ GDP ปีนี้จะโตต่ำกว่า 3% ค่ะวันนี้ก็เลยชวนคุณผู้ชมนะคะจะไป sound check มุมมองของเอกชนอะไรเห็นด้วยอะไรเห็นต่างกับนโยบายของภาครัฐและให้คะแนนกันเท่าไหร่นะคะวันนี้ชวนคุยกันคุณผู้ชมคะถอดรหัสคุยกันเรื่องนี้ล่ะค่ะเจาะนโยบายเร่งด่วนรัฐบาลเศรษฐาฟังมุมเอกชนให้สอบผ่านหรือสอบตกนะคะชวนคุณผู้ชม checklist ไปพร้อมกันอะไรถูกใจอะไรไม่ถูกใจคุณผู้ชมด้วยในมุมของเราที่เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ งั้นเริ่มต้นแบบนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมนั่ง time machine นะคะย้อนกลับไป 11 กันยายน 2566 ค่ะจำได้หรือเปล่าคะวันนี้เป็นวันที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินแถลงนะคะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาหลายเรื่องรวมไปถึงนโยบายเร่งด่วนที่ครม.เศรษฐา1กำลังเร่งผลักดันค่ะ5เรื่องถ้าจำกันได้นะคะแน่นอนมีเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาทนะคะมีเรื่องของ พลังงานมีเรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวรวมไปถึงการแก้ปัญหาหนี้สินละค่ะทั้งเกษตรกรทั้งภาคธุรกิจทั้งภาคประชาชนรวมไปถึงแก้ไขความเห็นต่างรัฐธรรมนูญในปี 2560 วันนี้นะคะทันเศรษฐกิจจะพาไปอัปเดตดูความคืบหน้าผ่านมา 6 เดือนเรียบร้อยทำงานไปถึงไหนแล้วรัฐบาลชุดนี้ไปเริ่มต้นกันก่อนค่ะ ความชัดเจนที่สุดเมื่อวานนี้นะคะเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทใครกำลังรออยู่บ้างคะเมื่อวานนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือมีความชัดเจนแถลงออกมาจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกเป็นไทม์ไลน์ชัดเจนคุณผู้ชมคะแจกแน่ไม่มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเหมือนเดิมค่ะกลุ่มเป้าหมาย 50 ล้านคนวงเงิน 5 แสนล้านบาทนะคะจะถึงมือพี่น้องประชาชน 10,000 บาทภายในสิ้นปีนี้ 67 นะคะเพราะนี่ค่ะตามไทม์ไลน์ที่มีการประกาศออกมาอีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยวจะประชุมบอร์ดชุดใหญ่ 27 มีนาคมจากนั้น 10 เมษายนค่ะก็ประชุมบอร์ดอีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้ไฮไลท์ก็คือสรุปแหล่งเงินทุนที่มา 5 แสนล้านที่ว่ามาจากไหนกันแน่แล้วจากนั้นมีการส่งต่อเสนอไปยังครม.ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมไทม์ไลน์สำคัญก็คือถ้าผ่านกระบวนการเสร็จสิ้นไตรมาสที่ 3 ค่ะรอเลยนะคะกรกฎาคมถึงกันยายน 67 นะคะจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนร้านค้าเปิดให้ลงทะเบียนรายชื่อพี่น้องประชาชนแล้วจากนั้นเงินจะค่อยๆทยอยถึงมือค่ะภายในไตรมาสที่ 4 ก็คือไทม์ไลน์เดือนตุลาคมถึงธันวาคม 10,000 บาทอันนี้เป็นนโยบายแรกที่มีความชัดเจนมากขึ้นแม้ว่าหลายครั้งจะมีเสียงบ่นว่ามันเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกมาอย่างต่อเนื่องก็ตามเอาเป็นว่าตอนนี้รัฐบาลยืนยันยังไงก็ถึงมือแน่เพราะนี่เป็นรัฐบาลเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลชุดนี้นะคะ ขยับมาดูค่ะอีกหนึ่งเรื่อง เรื่องของพลังงานคุณผู้ชมจำกันได้ไหมคะทันทีที่มีการประชุมครม.ครั้งแรกของรัฐบาลเศรษฐาลดค่าไฟทันทีค่ะนี่เลยลดค่าไฟเหลือ3บาท99สตางค์ต่อหน่วยนะคะขณะที่รอบถัดมามกราคมถึงเมษายนก็มีการปรับลดแต่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่4บาท18สตางค์ต่อหน่วยค่ะนอกจากลดค่าไฟแล้วนะคะยังมีการตรึงค่ะตรึงราคาก๊าซหุงต้ม15กิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่423บาทต่อถังนะคะขณะเดียวกันก็มีการตรึงราคาดีเซลด้วยให้ไม่เกิน30บาทต่อลิตรอันนี้เป็นนโยบายที่2งั้นไปดูต่อสำหรับนโยบายที่3 4 5ค่ะ นโยบายพักหนี้เกษตรคุณผู้ชมทั้งต้นทั้งดอก3ปีนะคะที่น่าสนใจคือมีผู้เข้าเกณฑ์เนี่ย2,690,000 รายค่ะแต่ปรากฏว่าจากการตรวจสอบมีคนลงทะเบียน 1,730,000 รายคำถามก็คือแล้ว 690,000 กว่ารายที่เหลืออยู่ไหนอันนี้เป็น question mark นะคะสำหรับนโยบายนี้ แล้วนี่ค่ะนโยบายเรื่องของการแก้ปัญหาความเห็นต่างรัฐธรรมนูญปี 60 นะคะตอนนี้ตามรายงานก็คือมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาแนวทางการทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญค่ะแล้วนี่ค่ะอยู่ระหว่างการเปิดรับฟังความเห็นนะคะ ส่วนนโยบายอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นนโยบายเรือธงและก็เห็นภาพความชัดเจนมากขึ้นคือนโยบายเรื่องของการท่องเที่ยวเป้าหมายปีนี้นะคะจะกวาดรายได้ท่องเที่ยว 3.5 ล้านล้านบาทกับเป้าหมายนักท่องเที่ยวมาบ้านเราถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยประมาณสัก 35 ล้านคนนะคะ สิ่งที่เราเห็นคือมีการอนุมัติวีซ่าฟรีให้ทั้งจีนอินเดียรัสเซียคาซัคสถานรวมไปถึงไต้หวันค่ะ แล้วก็เพิ่งประกาศไปนะคะเราจะเป็น Hub Aviation ก็คือ Hub ของการบินนะคะก็จะมีการตั้งเป้าพัฒนาสนามบินภูมิภาคต่างๆให้มากยิ่งขึ้นด้วย นี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลนะคะเดินหน้าผลักดันนโยบายที่ประกาศเอาไว้ว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนค่ะทีนี้คุณผู้ชมพาไป sound check กันบ้างค่ะ sound check มุมเอกชนนะคะว่าเอกชนชอบไหมถูกใจหรือเปล่ารัฐบาลมาถูกทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่นะคะ ไปฟังมุมมองจากคุณสนั่นละค่ะประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะคุณสนั่นออกตัวเลยค่ะบอกชื่นชมนะคะชื่นชมความมุ่งมั่นของนายกรัฐมนตรีสามารถแก้ไขปัญหาได้เพราะท่ามกลางที่ยังไม่มีงบประมาณในปี 67 ด้วยซ้ำนะคะภาพที่ชัดเจนคือท่านเป็นเหมือนนายกกู๊ดเซลแมนละค่ะสร้างโอกาสให้กับประเทศให้กับภาคเอกชนอันนี้มุมของคุณสนั่นจากหอการค้าไทยไปดูต่อค่ะ แต่มุมนี้ค่ะมุมของคุณสมชายนายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทยนะคะคุณสมชายให้สัมภาษณ์จั่วหัวมาเลยคุณผู้ชมบอกรัฐบาลล้มเหลวล้มเหลวยังไงล้มเหลวเรื่องของเศรษฐกิจนะคะบอกว่าเศรษฐกิจไม่โตเลยประชาชนเนี่ยไม่ได้รับผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าจำกันได้ต้นปีเนี่ยมีมาตรการ Easy e-Receipt นะคะ 50,000 บาทลดหย่อนภาษีปรากฏคุณสมชายบอกเอาเข้าจริงนะนโยบายนี้ไปกระจุกตัวเฉพาะรายใหญ่ๆค่ะเงินสะพัดอยู่ในกลุ่มรายใหญ่เท่านั้นแต่ฐานรากเนี่ยยังไม่ถึงนะคะคนส่วนใหญ่ยังคงยากจนเงินหมุนเวียนไม่มาค่ะนี่นะคะ และคุณสมชายยังบอกรัฐบาลสอบตก สอบตกเรื่องไหน สอบตกเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ เพราะว่าเจอโรคเลื่อนมาหลายรอบนะคะ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ยค่ะ ยังมีข้อจำกัดอยู่สารพัดเรื่องราวเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตเพราะถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถึงมือพี่น้องประชาชนนะคะ อันนี้มุมของคุณสมชายไปดูต่อค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ คุณอิสระบุญยังจากฝั่งของอสังหาริมทรัพย์บ้าง คุณอิสระบอกว่าถ้าไปดูผลงาน 6 เดือนนะคะ ถือว่าส่งสัญญาณเชิงบวกเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะการเดินทางพบปะผู้นำนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา 6 เดือน นายกรัฐมนตรี on tour ไปแล้วถึง 15 ประเทศค่ะ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น คุณอิสระบอกว่าเป็นการดึงดูดการลงทุนเข้ามาในไทยนะคะ งั้นพาไปปิดท้ายค่ะ ไปดูมุมมองของนักวิชาการบ้าง นี่ค่ะ อาจารย์นนฤทธิ์จาก TDRI นะคะ อาจารย์บอกเลยคุณผู้ชม น่าเสียดายค่ะ อาจารย์บอกน่าเสียดาย น่าเสียดายที่การกระตุ้นระยะสั้นมันยังไม่เกิดค่ะ ท่ามกลางเศรษฐกิจตอนนี้จะเห็นว่าการเติบโตมันต่ำกว่าเป้าที่ควรจะเป็นนะคะ ถึงมีการเปรียบเทียบว่ารัฐบาลชุดก่อนๆอาจจะมีโครงการคนละครึ่งบ้างละเราเที่ยวด้วยกันบ้างละแต่รัฐบาลชุดนี้ไปใช้การกระตุ้นขนาดใหญ่ค่ะ ฉะนั้นก็เลยอาจจะติดข้อจำกัดติดปัญหาเรื่องของเทคนิคนะคะทำให้แรงกระตุ้นระยะสั้นยังไม่เกิด แล้วอาจารย์ยังฝากความห่วงใยไปถึงรัฐบาลนะคะ และก็ถือว่าเป็นความคาดหวังที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจารย์บอกเลยนะคะพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลมีประสบการณ์โชคโชนนะคะ ประสบการณ์ยาวนาน ฉะนั้นเนี่ยหวังว่าจะเห็นอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้ อาจารย์ถึงขั้นบอกเลยนะคะ ระยะสั้นควรจะมีมาตรการที่มันถูกต้อง ส่วนระยะยาวเนี่ยก็ควรจะมีอะไรที่เป็นน้ำเป็นเนื้อมากกว่านี้นะคะ ถ้าฟังเสียง sound check จากเอกชน จะเห็นว่าที่สอบผ่านเลยคือการเป็นเซลแมนค่ะ แต่ว่าที่สอบแบบคาบเส้น หรือบางท่านบอกให้สอบตก คือเรื่องของดิจิ t a ลวอลเล็ตนะคะ และคุณผู้ชมล่ะคะ ข้อไหนสอบผ่าน ข้อไหนสอบตกบ้างคะ